สวัสดีครับและตอนนี้นะฮะผมได้มาอยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะครับแล้วก็อยู่ตรงปรางสามยอดนะครับผมไม่น่าเชื่อนะครับว่าลิงเยอะจริงๆนะฮะ โอ้โห หนักเลยนะพี่เยอะมาก ลิงจะกัดหนูไหมเนี่ย
ลิงไม่กัดหนูครับหนูอยู่ในรู
ไม่ใช่ผม ลิงจะกัดผมป่ะ
ไม่กัดครับ
ไม่กัดผมนะโอ้โหลิง ที่ปรางสามยอดนะครับผมโอ้โหลิงเยอะจริงๆครับตกใจหมดเลย สวัสดีครับคุณพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้มาจากไหนเนี่ยทำไมหล่อล่ะ
จากกรุงเทพครับพี่
หรอ
ครับ
เออโอ้เอาถ่ายรูปไว้หน่อยสิ
ตกใจมากเลยพี่ตกใจมากๆเลยฮะ
อันนี้น้อยนะ
ถามจริงพี่อุ้ยดูแบบเยอะมาก
โอ้ โหเดี๋ยวเรียกลงมาไหม
เอาพี่เอา
เอาไหมเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
มา
โอ้
มาคนเดียวครับผมใช่ครับ
มาคนเดียวน่ารักจังเลยโอ้ยไปเอาอาหารหมามาตรงข้างทีวีอ่ะเดี๋ยวเรียกลงมาหนูว่านี่ป้าจะมาเลี้ยงที่เนี่ยประมาณ5 โมงเย็น
ครับผม
5 โมงเย็นแล้ว6 โมงก็เริ่มกวาดเขาจะได้ไม่เข้าเมือง
อ๋อ
เออเลี้ยงเนี่ย เราก็ น้าสาวจะให้ตังมาเดือนละ 15,000 15,000ก็เป็นค่าใช้จ่ายจ้างคนกวาดจ้างคนขน
ครับ
ไอ้ผักเนี่ยเราก็จะเก็บประมาณตี 4ไปคัดผักมา
ครับ
แล้วก็จะมีพวกป๊อปคอร์นมีอาหารหมาเสิร์ฟให้เขาแต่มาเลี้ยงอย่างเงี้ยจะ10
ครับ
ปีแล้วลูกเลี้ยงแต่ปี55
เห็นบอกว่าลิงจะไปในเมืองด้วยเหรอฮะ
อ๋อตรงนี้ไม่ไปครับ อันนี้โรงหนังนะอันนี้กลุ่มหนึ่งอันนี้ปางกลุ่มหนึ่งอันนี้พี่ใหญ่
อ๋อคือว่าจะมีอยู่สองกลุ่มด้วยกัน
ตรงนี้3 กลุ่ม3 กลุ่ม โอ้ย
สามกลุ่มเลยฮะ
ไอ้ตรงนี้นะปางอันนี้พี่ใหญ่
กลุ่มอะไรบ้างครับผม
อันนี้กลุ่มปางอันนี้กลุ่มโรงหนังเริ่มไปเริ่มหน้า
สองกลุ่มแล้วนะฮะ
ข้างหน้ากลุ่มหนึ่งแล้วเดินอ้อนตรงโน้นริมโน้นริมโน้น
แล้วกลุ่มที่สามครับเป็นกลุ่มอะไรครับผม
กลุ่มในเมืองลูกในเมืองก็หลายกลุ่มลูก
อ๋อ
มาหนูมาดูตรงนี้มานี่
โอ้โห
โอ้มาเร็วนี่ดู
เป็นความรู้เลยนะครับเนี่ย
เนี่ยเยอะมาก
ฮะ
เทยาวๆก็เทยาวๆมาเร็ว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 
เฮ้ย
เร็ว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 
เยอะมาก
เอาไหมไปทักตัวไหม
เอาไม่ดีกว่าครับผมเอาไม่ดีกว่าฮะ
เอาไหมตัวไหนชี้เลย เอาตัวไหน
โอ้ย
เยอะไหม
เยอะมาก
ป้าถ่ายวิดีโอกับหนูได้ไหมได้นะ ถ่ายลูกสาวอวดลูกสาว
ได้ครับได้ครับ
นะไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะตำรวจไม่จับนะ
ได้ฮะโอ้โห
นะ หล่อจังเลยหล่อจังเลย เออยาวๆก็ได้เลย ฮะหล่อจังเลย
สวัสดีครับ
หนูมาดูหน้าปางหน้าปางไปกินข้างในไม่ได้ด้วยมาดูตรงนี้มาดูตรงนี้
ไหนฮะ
มา อันนี้เขาจะมีคอนโดอยู่
ครับผม
ฝนตกเขาได้หลบฝนแต่ในปางไม่มีที่หลบฝน
อ่าฮะ
อันนี้อีกพวกหนึ่ง
ครับ
อันนี้หน้าปางไปอยู่ข้างหลังไม่ได้ มีหน้าปางหลังปาง
มันจะไม่ถูกกันเหรอครับผมสามกลุ่มนี้
ไม่ถูกกัน ไม่ถูกกัน
เหรอฮะ
เรื่องลิงนะเรื่องลิงเนี่ยถ้าไปวิ่งเนี่ย ถ้าวิ่งนะจะมีสองอย่างวิ่งมีเรื่องกับวิ่งมีของกิน
ครับ อ๋อสองอย่าง
แล้วก็ถ้าวิ่งถ้าลิงเนี่ยนี่พวกหนึ่งนู่นพวกหนึ่งนู่นพวกหนึ่ง
ครับ
ไม่ถูกกันแต่เวลามีเรื่องปุ๊บนะเขาเป็นพวกเดียวกันช่วยกันื
อ ม
ช่วยกันเลยนะสมมติเราไปตีเขาเนี่ย เขากัดเราเลยนะทุกตัวจะช่วยกัน
อ๋อ โอ้ย
ตรงนี้อยู่ง่ายกินง่าย
ฝั่งนี้คือกลุ่มของ
หน้าฟาง
ปรางสามยอด
ปางกับยอด
นะฮะ
นี่น่ารักนะ
อ๋อ
น่ารักนะ
อ๋อ
อันนี้น้อยนะ
ปรางสามยอดนะครับผม
น้อยแล้วลูก
จังหวัดลพบุรีนะฮะสามกลุ่มด้วยกันแล้วกลุ่มในเมืองนะฮะจะอยู่ตรงบริเวณไหนครับผม
อยู่ตรงนี้จุดหนึ่งแล้วก็ฝั่งนี้ลูก เส้นยาว
อ๋อเส้นยาว
เส้นนี้จะไม่เมือง
จะเป็นกลุ่มในเมืองสงสัยว่าชาวบ้านเนี่ยจะอยู่กันยังไงครับผม
ถามว่าอยู่กันยังไงนะถ้าสามัคคีกันอยู่เนี่ย นะเราแค่เอาไม้ไล่เขาก็ไปแล้ว ถึงบอกว่า
อืม ครับ
เนี่ยถ้าไม่สามัคคีกันอยู่ออกปุ๊บลิงก็มาอยู่แทน
อ๋อ
ถึงบอกว่าสมมติเอาถ่ายรูปไว้เลยจำได้เดี๋ยวพาไปดู ป้าถ่ายรูปกับหนูบ้านเลย
โอเคครับผม ได้ฮะ
แปด Boriboon
ตื่นเต้นมากๆเลย <chuckles>
ตื่นเต้นเหรอนี่น้อยนะ
ตื่นเต้นมากเลยฮะ
โอ้นี่ ถ้ารู้หนูมานะซื้อเม็ดทานตะวันมานะ
นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตฮะที่เห็นลิงเยอะแบบนี้ครับ
มาแล้วมาแล้วลูกออกทีวีลูกออกทีวีมา
<laughs>
แล้วมาเนี่ย
โอ้โห
จุดนี้จุดแสบ
ไหนครับไหนไหน
เนี่ยจุดนี้จุดแสบทั้งหมดเนี่ย ลิงนะ เขาจะรักลูกมาก
อืม
นะ
ครับ
เขาจะกินยังไงก็ช่างเขาจะดึงหางลูกเขาไว้เนี่ยเดี๋ยวได้ลูกน่ารักนะ
อ๋อนี่นะฮะ อ่าฮะ อ๋อคือจะรักลูกมาก
รักมากนู่นเลยไอ้แสบ
ครับ
เรียนรุ่นนี้อนุบาล
โอ้โห เยอะมาก
ชุดนี้สบายเลยลูก
ผมเองก็ไม่กล้าจะเดินเข้าไปฮะ
ไม่ทำอะไรลูกไม่ทำอะไร
กลัวจะเหยียบหางลิงครับผมตอนเนี้ย
ไหนชุดนี้สุดแสบไม่กลัวคน
โอ้นี่เชื่องมากเลยฮะ ป้ามาลีจ๋า
จ๋า
สำหรับในวันนี้นะฮะ
ครับ
กราบขอบพระคุณจริงๆนะครับผม
โชคดีโชคดี
ไว้เจอกันใหม่นะครับ
โชคดีลูกเดินทางปลอดภัยลูก
ผมสวัสดีนะครับครับผมครับสวัสดีครับ